แต่มันไม่ใช่ด่านเดียวกับเมื่อกี้ที่เราเล่นนะ อ่า เกือบตก โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ เอาตายเก็บเงินแต่ตก เออ ไม่เก็บละ เนี่ยผมจะเล่นไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะสักแมปหนึ่งเนาะ แล้วเราถึงจะปิดคลิปกันแล้วกัน ไปแล้วจ้าแซงนะขอแซงนะ ขอแซงนะจ้า อุ้ยตก โอ้ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าขออนุญาตแซง สวย เราอยู่ที่สามแล้ว เวลาเหลือแปดนาที แปดนาทีฮะ ปึ๊บ โอ้ยมาได้เฉยมาได้เฉย มาได้เฉยแล้วเราอยู่ที่สองไอ้ที่หนึ่งมันอยู่ข้างหน้า ไอ้ที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า แซง แซงครับตอนนี้ อุ้ยเฉียดฉิว สวยตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งมาดิครับ เล่นครั้งแรกนะเนี่ย เล่นครั้งแรกนะเนี่ย เอาดิ เอามาดิ นี่เราถึงครึ่งทางแล้วนะ อุ้ยโอ เคตอนนี้เรา ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว อุ้ย หัวตรงมาอยู่ที่สอง <laughs> จะหันไปมองว่าเขาตามมาหรือยังล่วงเลย นี่เกือบ ตามทันไหมเนี่ย เฮ้ย ทันไหมทันไหม ฮึบ สวยครับ สวยครับเรากลับมาอยู่ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้ว ฮึบ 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 แทบไม่ได้เก็บเงินเลย <laughs> เราเน้นไปถึงเส้นชัยอย่างเดียวนะ นี่อ่ะ ตกมาอยู่ที่สองอีกแล้ว ฮึบโอเคต้องเล่นสเต็ปหน่อย ต้องเล่นสเต็ปหน่อย โอเค เฮ้ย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  ขอแซง ตอนนี้เรามาอยู่ที่หนึ่งแล้วฮะ